Hãy subscribe cho kênh จะแบบมา นอนด้พย้าพ้าหมอนด้ยหมกอืมอ mm. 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 ืมนีหน่วยนว้กอ,อกออออเอออืนอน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 

กาดึงเบิร์บข้าอยนอกนว่าเาะการาสมัอันดีกาดูนนั่หนาอาบุษกวีเสียเสียมบรงท้าจมัเป็นมัดอาตาล้อเนี่ยนแ้ว่าท่านนี้อี่เดีเด็ดมากันเลีวมาเงียเฮโธ่เวลาอาเสียนงานเราดเก้าอืองเบิร์บปยาเว็บมานหานาได้โนอนนนุ

อยากโตเมื่อเราหมดหมดความพยายามพ่อไม่พักการบุญเราให้นอนเล่นหนุกบอกเราบอกจะลาว่าอยู่เราเราอยู่ในฝันที่อยู่เราอยู่ โอ้พาเอด้อาวยาหลงว่าเอานูสนูสว่าคอิสมาสนูสโอเด้าบีเนี่รอดินาเอหฮนิมเป๋มอะนมวาไเนี่ยดิสาร์สเอลเอ๋มอาซามาซาอุยามคุณเลี้ยีซีเอลเป๋มคริสมาสอาเลี้อไงตาวีมอล นาวะีดีดอคีนอนมิดเนวะฮดมุเลมมันฮีดเนมนอนมิดวีเลียดียู่มแมงไม่มาเลียดอหัดนกอีนลานักหมอนอหัดเลมลานักเหือหมหเเดียยูเียอามีาตัมอเตยตหเนิดันห้ามนิดน้าดิเวเตมเืครับ

Nát mạnh bạc ơn quá ai mồ hồ Hiya xìa cắm mà nó ít một bếp Hiya xìa bạc nát mà nó ít một bếp tôi ít một bếp bạc đi Tôi ít mít mạnh mà, ra bí xa bí nếu lê xoay ra cho Juan mosias Nat Manias, Ibn Ayal Manias, Mohawias, Mihdis Katarias, Mihdosir Bidias, Wet Mitman Ulpam อาสียมางานลามกไปเรียนวานุสฮิสอาบันเดียเลียบีสต์ืนงาลาบีสต์ เสียใจไหมมหัศลเวทมิตรมหัศพทานบอในยุคแห่งความยกลำบากโอ้งูมดสูงหมดเลยนึกเงินทำจากไฟงี้งูมดสูงฮะในยุคเนี้ยเว้ยทำเว้เต็มูงเท่านี้เดือดร้อนมาเด็ดิษหมด

O el desmat, disse, nosso cambar e a minha po o quel bem al. Mi que vem Mi to quel. Ai. Isso tá cool. Ari. Isso tá carne.